Hello, world. I'm back.
สวัสดีครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก่อนเกษียณ วันนี้เราก็มาอยู่กับฮีโร่มาจ้านะ ก็มีการปรับเปลี่ยนใหม่ ก็ถือว่าเป็นบั๊กโกงเลยนะ ขนาดฟอริเนโนพวกแวนยังเอาไม่ลงเลยนะ โอเค เพื่อไม่การเสียเวลาเราก็จะไปดู skill ที่มีการปรับเปลี่ยนใหม่กันเลยดีกว่า โอเค ต่อมามาดู skill แรกนะ ก็มีการปรับเปลี่ยนใหม่ ก็จะเป็นการปล่อยค้างคาวออกไป แล้วกดอีกครั้งหนึ่งมันก็จะ warp มา คล้ายๆกับเอ่อของมูลาดอะไรพวกนั้นนะนะ เออแล้วก็จะมีค้างคาวสองตัวคอยโจมตีด้วยก็ถือว่า อืม น่าสนใจนะ skill ที่สองนี่จะคล้ายๆของหมิง skill แรกเลยนะก็คือ จะดูดพลังเวทแล้วก็ดูดเลือดนะ เออแล้วก็จะมีค้างคาวออกมาโจมตี ถ้าจะเราโจมตีมันจะมีเกรดสีขาวอยู่ใต้เลือดนะ ค้างคาวจะอยู่ได้เรื่อยๆ โอเคเรามาดูนะ พลังเวทตอนนี้มัน เอ่อ ประมาณหกสิบกว่าห้าสิบหกปุ๊บพอใช้ปุ๊บพลังเวทจะขึ้นมาสองร้อยกว่าเลยนะสองร้อยสิบหก เออเพิ่มมาประมาณร้อยห้าสิบกว่าๆเลยนะ ก็ถือว่า อืมโกงเลยนะ ขนาดยังไม่มีของนะยังโกงขนาดนี้ ผมก็ได้ทำการเพิ่มเลเวลเป็นสิบห้าเลเวลตัน แล้วก็จะใช้ดูว่ามันจะเพิ่มพลังเวทมาเท่าไหร่
Be no mercy.
โอเคก็เพิ่มมาประมาณห้าร้อยเจ็ดสิบเก้าเลยนะ อันนี้คือยังไม่ได้ออกของนะ ถ้าออกของมันจะขนาดไหนลองคิดดูนะ เออ ก็ถือว่าโหดเลยแหละนะ ส่วน ulti ก็ยังเหมือนเดิมนะ ก็ไม่มีอะไรจับได้นะ เออ แต่รู้สึกว่าวงเวทจะใหญ่ขึ้นนะ เออ ก็เอาเรื่องอยู่นะ ในส่วน combo นะ ผมจะแนะนำให้อัพ skill สองเป็นหลัก ก็ใช้ skill สองแล้วก็โจมตีปุ่มธรรมดาเลย จะเห็นสังเกตจะมีค้างคาวอยู่วินอยู่รอบตัวไหม ดูฮาคิ อือหือ สูงสุดได้หกตัวนะ ค้างคาวที่บินอยู่รอบตัว เกรดมันก็จะลดไปเรื่อยๆนะ เกรดถ้าเกรดมันไม่ลด มันก็จะโจมตีค้างคาวไปเรื่อยๆนะ ก็ถือว่า อืม critical mage เลยนะนะ เซตที่ออกก็จะเป็นประมาณนี้ ก็เป็นเซตเน้นเอ่อเคลียร์ creep นะ เคลียร์ creep แล้วก็จะเน้น damage จากโบนัสเวทด้วยจะเป็น critical แต่ว่าถ้าเจอพวกตระกูลดูดเลือดก็ออกตัดเลือดมา เออก็ประมาณนี้นะนะ ตามหน้างานไป โอเค เพื่อไม่การเสียเวลาเราก็จะไปดูใน solo rank กันเลยดีกว่า โอเค ตอนนี้เราก็มาอยู่ใน solo rank แล้ว เราจะเล่นในส่วนของ offlane นะ ไม่ใช่ mage อืม ที่จริงเออ Marja สมัยก่อนๆมันก็เล่นอยู่ตรงเลนกลางได้นะ แต่ว่ามันถูกอัพมาปรับเปลี่ยนให้ไปเล่น offlane ได้ ก็ถือว่า อืม โหดอยู่นะ skill ที่ผมจะอัพก็จะเน้นไปที่ skill สองก่อนนะ ในช่วงต้นเกม ต้นเกมนี้ก็อัพ skill หนึ่งมาเคลียร์ creep อย่างเดียว เราก็เจอกับ เออไง เจอกับ กิลก็อต กิลก็อตช่วงต้นในดูดเลือดนะ เราก็ไม่ไม่บวกนะ เออการเล่นสไตล์ผมมันอาจจะขัดขัดใจคนนิดนึงนะ ผมจะเล่นแบบ play safe นะ ผมจะไม่ออกไปมั่วนะ ถ้าไม่มีป่ามาร่วมด้วย แต่ว่าในเกมนี้ก็มีข้อบกพร่องนิดนึงก็คือว่าสลิมนะสลิมเขาได้ตำแหน่งเอ่อ support นะ เออ แต่เขาไม่เอา support มาเขาเอาสลิมมา ก็ดูในรูปเกมนี้แล้วก็ลำบากนะ ถ้าผมได้เรียกที่หลังผมก็จะเอา support มานะ อืม แต่ว่าในเกมนี้ก็หวังว่าจะมีคนออกของ sup นะ อืม ถ้ามันไม่มีใครออกจริงผมก็น่าจะออก ช่วงต้นเกมก็ play safe ไว้ฮะ ต้นเกมสู้คิวก็อตไม่ได้ แต่ว่าบางคนเขาอาจก็จะสู้ได้ก็ได้นะ ช่วงแรกก็เน้นฟาร์มเน้นเคลียร์ creep ไปก่อน นี่ก็เป็นเอ่อระดับใน เอ่อ Commander นะ ซึ่งมันก็ในช่วงนี้ก็รู้ๆกันอยู่นะมันมันตึงจัดเลยนะ เราก็จะเล่นมั่วไม่ได้ด้วยนะเคลียร์ creep ไปก่อน ถ้าเห็นกิลก็อตมายืนบวก teamfight นี่ผมจะไม่บวกเลยนะ เพราะว่าผมรู้นอนต้องมีของมาซุ่มแน่นอน ไม่มี mage ก็ลิง โอเคลิงกับกิลก็อตกำลังจะเอา เออมังกรแต่ผมก็สู้ไม่ได้แน่นอนนะสองหนึ่งก็เก็บสู้ไม่ได้แน่นอน ก็ได้แค่ปั่นป่วนแล้วก็ดึงออกมา สังเกตนะนกก็จะมีประมาณหกตัวนะ ถ้าโจมตีนะก็ อืมโหดได้เรื่องอยู่นะ แหมเราก็เสีย Dark Slayer ไปละ แต่ผมกลัวอย่างเดียวนะกลัวตอนท้ายเกมว่ามันจะไม่มีตัวยืนนะนะ อืม ผมก็จะอาศัยลูกมั่วเอาแล้วกัน ถ้ามีจังหวะก็จะแทงให้ เออ carry ทำ damage ไป ตอนนี้กิลก็อตมาอยู่กลางนะเราก็ต้องตามด้วย นี่ผมจะเล่นสไตล์นี้ฮะ ชิวๆ อืม เจ็บอยู่นะ โอ้ยกาลีช่วงต้นก็เอาเรื่องอยู่นะ สังเกตตอนนี้ดูฮะว่า
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจม
เอ่อ ลิงหายนะ วูฟคองหาย ถ้าสังเกตแบบนี้มันมีสองอย่างคือเขาไม่ไปฟาร์มก็รอดักซุ่มอยู่ offlane นะ รอดักกินเราอยู่แน่นอน ถ้าผมออกไปเคลียร์ creep มั่วๆเนี่ยเขารอกินแน่นอน
I choose the path of ash.
มันก็เป็นลูกประสบการณ์นะนะ เคยเจอมาบ่อย เออ กิวก็จะทำท่ามาบวกกับเราปุ๊บนะ แล้วก็จะมีป่าเขามาเติม แต่สังเกตว่าป่าทีมผมยังยังไม่มาเติมนะ ผมก็ไม่ค่อยบู๊เท่าไหร่ นี่ก็เน้นใช้ skill สองไปก่อน ถ้าใครไม่เห็น เอ่อ skill สอง stat skill สองนะ ก็ให้นึกภาพถึง เอ่อ ยังไงตูเลนอ่ะ เออ ตูเลนแบบอะไรแบบนั้นเลย เล่นคล้ายๆตูเลนเลย แต่ผมก็คิดว่ามันจะเล่นง่ายกว่าตูเลนนะนะ ถ้าใช้ skill สองติด โอเค คิดไปเรื่อยฮะ ไม่รีบร้อน มันอาจจะอึดอัดนิดนึงฮะ ตอนนี้สกอร์ทีมเราก็หกต่อสี่ อืม เราก็พยายามคุมโซนไว้ มาเช็คฟ้าเช็คอะไรไว้ เพราะฟ้าก็ไม่น่าจะสำคัญกับป่าแล้วนะ แต่ว่าเราก็เสียไม่ได้นะ เพราะวูคองก็ต้องใช้เหมือนกัน วูคองมาหลอยเอา buff ฟ้าเรานี่ก็ซวยเลย อืม ตอนนี้มีการเปลี่ยนเลนนะ เอาโดเรีย โดเรียขึ้นมา โดเรียก็น่ารำคาญถึงระดับหนึ่งเลยนะ skill หนึ่งของโดเรีย เออ มันเช็คพุ่มได้ด้วยนะปัญหา อืม skill หนึ่งสวย อืม ใช้พลาดนะ ไปถูก creep ก็ขอให้เล็งแม่นๆนะนะ ช่วงนี้ก็ระวังตัวกันหน่อย คิวก็อตคิวก็อตหาย โอเค คิวก็อตอยู่เลนล่างนะ โอ้ สลิมมาเรื่องนะ อืม ก็มันจะจะน่าอึดอัดนิดนึงช่วงต้นเกม ถ้าเราได้เกิดแล้วก็ถือว่าโหดเลยเลยนะ งั้นเคลียร์ creep ฮะ เอ่อ ป่าแล้วก็ไป ไปบุกป่าเขานะ ตัด creep ตัด creep ป่า ยังไงฮะ ไม่เห็นมันน่ารำคาญจริงนะ ของโดเรีย skill หนึ่ง ถ้าคนเล่นเป็นนี่หืมเราก็เล่นไม่ออกเหมือนกันนะ จะเจอ อืม ข้างล่างก็นัวกันอยู่นะ ข้างบนก็ตามลูกเกมฮะอึดอัด ผมจะเล่นสไตล์ play safe นะ ถ้าป่าไม่เติมผมก็ไม่บวก ผมไม่ใช่สไตล์แบบหนึ่งหนึ่งแล้วบวกอะไรแบบนั้นนะ นี่ใช้พลาดอีกแล้วนะ อืมคล่องจริงนะโดเรียตัวนี้ skill ไม่ค่อยแรงฮะ แต่ว่าน่ารำคาญ โอเคป้อมล่างแตกแล้ว เราก็ต้องรอดูด้วยว่าเขาจะนี่ไหม อืม skill สองติดแล้ว อืม ปล่อยค้างคาวฮะ เกือบฮะ เกือบขี้ฮะ นี่ก็ประมาณนี้เลย อืม เผลอๆโหดโหดกว่าตูเลนเลยนะ มาจ้าเนี่ย เพราะว่า stat เด้งตีเลือด อืม ตีรัวๆนะ ปล่อยค้างคาวไปตี
Skill ultimate ยังไม่พร้อม
แถมตีธรรมดายังเป็นเวทอีกด้วยนะ
Vengeance will be sweet and complete.
carry carry ไม่เปลี่ยนเลนนะ ผมก็ไม่เปลี่ยน ผมก็จะตึงตรงนี้ไว้นะ ตายผมไม่ทิ้งเลนแน่นอนนะ อืม มันอาจจะขัดใจคนนิดนึง อืม เจอโดเรียก็สบายหน่อยนะ นี่ฮะ สังเกตไหมข้างๆจะบินไปตีแล้วติดคีเจ็บนะเนี่ยฮะ ถ้าโดนบ่อยนี่เจ็บเลย โอเค เพื่อนเราเอา Dark Slayer สวยฮะ ตอนนี้ก็ได้ Dark Slayer แล้ว อืม ยังไงฮะ โดเรียมีใครไปช่วยไหม อืม เพนเรา โอ้โห ไปบุกป่าแบบนั้นนะฮะ ซึ่งในเกมนี้เพนมันไม่เหมาะจริงๆนะ เพราะว่ามันไม่มีตัวยืนนะ เพน เอ่อ ชื่ออะไรไม่รู้แต่คนน่าจะชื่อเพนนะ ป่าทีมเรานี่ เอ่อ มันต้องมีตัวยืนนะ นั่นไงฮะ อ่า บูแล้ว ติดขี้ไป ปึ๊บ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  อืม อืม ยังไงฮะ แทงให้เพื่อนอยู่ โอเค อืม คิวแวนได้เฉยฮะ นี่ ประมาณนี้ฮะ โอ้ย ติดขี้ คีปอีกแล้วฮะ ไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่นะ อ้าว กล้าเข้าหรือเปล่าฮะ คิวก็อต อ้าว สวยฮะ ติดคิวก็อต ปึ๊บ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  เรียบ เรียบร้อยฮะ เออ ถ้าของเต็มเนี่ยโซโล่คิวก็อตได้สบายเลยนะ ออกตัดเลือดด้วยคือคิวก็อตจบเลย มาฮะ ของเราก็เริ่มมีฮะ ตอนนี้เราก็คิวไปสองตัวแล้ว ขอดูดเลือดหน่อย นี่คือสองดูดเลือดด้วยนะ ทีละหน่วยสิบ แต่มันก็ไม่เพียงพอนะ เออ ถ้าทีมไฟจริง ถ้าเจอพวกดูดเลือดก็ออกตัดเลือดมา ตอนนี้เห็นวูคองอยู่นะ ต้องแทงให้เพื่อนก่อน สวย วูคองอยู่ไหน อืม วูคองกลับเข้าป่าไปแล้วนะเมื่อกี้ มันไม่มีซับตัวยืนแล้วก็ต้องแทงให้นะ มาจ้าก็พอยืนได้อยู่
There will be no mercy.
โอเค ตอนนี้เราก็ต้องทำเลนละ อาศัยลูกทำเลนด้วย คิวก็อตมา กิวก็จะเข้าหรือเปล่า นี่มันก็อึดอัดหน่อย ตี ไงว่าแล้วดักไว้เลยฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ตาม อื้อหือ ช่วยเทียวนะไม่ทัน สวยฮะ เราคิว วูฟคองได้ เนี่ยจะบอกเมื่อกี้มันหายตัวนะ นึกว่าจะเดินย้อนกลับหน่อยนะ จะแทงให้เทโอนัสนะ แต่ก็สายเกินไป ก็ไปเรื่อยๆนะ กดดันไปเรื่อย เพราะว่ามันตึงแน่นอนนะ ระดับนี้ แจกมั่วกันไม่ได้ โอเค เคลียร์คลิปไปก่อน โอ้ย เดินไปโดนนะ ผมก็จะพยายามดันเลนกลางนะ อืม เลนล่างนะ ปล่อยไว้ไม่ได้ สไตล์ผมแบบนี้นะ ถ้าเห็นว่างๆแบบนี้ต้องเข้าเลย เดี๋ยวจะสโลว์คิวก๊อตให้ดู จะได้ไหม อืม ต้องแทงให้เทวนัทแล้วฮะ ปึ๊บ นี่แทงให้ ปึ๊บปึ๊บ ดูดเลือดสู้เลยฮะ เรียบร้อย เออ ดูดเลือดแข่งกับ เอ่อ คิวก็ได้สบายเลยนะ อืม โหดแล้วเรื่องนะ แต่ผมคิดว่าอีกสักหน่อยเขาคงจะแก้บั๊กนี้ออกแล้วนะ หรือว่ามันไม่ใช่บั๊ก มันจะเป็นคล้ายๆกับ เอ่อ อีชาหรือเปล่า อีชาโห คีปมันตีเร็วปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะ คล้ายๆกัน อืม รูปเกมตอนนี้เราก็เริ่มได้เปรียบนะ ยี่สิบสองต่อ สิบสอง โอเค ตอนนี้ ได้ Dark Slayer แล้ว อืม สวยฮะ อืม แต่คลิปหน้าน่าลองนะว่า เอามาจ้า เอามาจ้ามาป่าจะเป็นยังไงฮะ น่าลองเหมือนกันนะ เออ แต่ว่าคงต้องไปลองไม่ใช่ในแรงค์นะ ถูกด่าตายแน่นอน อุ้ย แวนมา แทงให้เทวนัส ปึ๊บปึ๊บ สวย คิวแวนได้ อืม ต้องแทงฮะ ต้องแทง อืม เจ็บอยู่เหมือนกันนะ จังหวะนี้ มาถอยออกมาก่อนนะ มันก็เล่นลำบากนิดนึงนะ ไม่มี support อืม ถ้าตานี้ผมได้เรียกคนสุดท้ายนะ หรือว่ารองสุดท้ายก็ มันต้องมี support นะ อืม แต่ว่าน่าเสียดาย เราไปเรียกสุดท้ายแล้วก็เอา carry มา เออ ไม่ว่ากันนะ แก้เขาหน้างานนะ ขี้เกียจบ่น
I choose the path of ash and flame.
สวยสลิม อืม เขาก็เล่นเก่งเหมือนกันนะ อืม แต่ว่าเขาไปได้เลน support มันก็ อืม ตามนั้นแหละนะ ยังไงฮะ กิวก็อตจะมาหรือเปล่า ถ้ามาโอเค ถึงจะสองใส่ติด ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ เรียบร้อย คิวได้นะ โอ้ย เจอกาลีต้องถอย ถ้าดวลกันหนึ่งหนึ่งหนึ่งเนี่ยเผลอๆนะ Marja เอาอยู่เลยนะ อืม พวกแหวนพวกอะไรแบบเนี้ย สมมติว่าถ้าเลือดเราใกล้หมดเราใช้ ulti นะ สบายเลยแล้วกลับมาใช้ skill สองต่ออีกก็เรียบร้อยฮะ เออถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะสโลว์ให้ดูนะ มันจะได้หรือเปล่า เอาแล้วฮากาลี โอ้ย โดนลิงตีฮะ อืมเมื่อกี้ว่าจะเดินไปทางขวาก็เห็นลิงแวบๆแล้วก็เรียบร้อยให้ถูกฟาดดับไปนะ โอ้โหอะไรฮะ ทียังไม่เสียเปรียบก็กดพางกดยอมแพ้กันแล้ว อืมเลนบนเห็นกิวก๊อตนะ จะเข้าเอาป้อมหรือเปล่า อืมเอาป้อมจริงด้วยฮะ เราก็สโลว์เลยยืนสบายฮะ เรียบร้อย กิวก๊อตแบบนี้ไม่ควรเล่นนะ เออไม่ไม่ควรฝืนนะ มันจะเป็นการแจกเกินไป พอแจกปุ๊บ ทีมเขาเกิดซวยฮะ แบบนี้ เออกิวก๊อตมันต้องมากับ creep นะ ถ้าไม่มากับ creep ก็ลำบาก สมมติว่าถ้าไม่ได้เลนนี้ก็ไปอีกเลนหนึ่งโยกกันนะ อืม แบบนี้มันจะเป็นการโยนเกมเกินไป นี่ฮะ skill หนึ่งก็เคลียร์ creep ดีอยู่นะ แต่ว่าอย่าอย่าอย่าเผลอกดรอบสองนะ มันจะเป็นการ warp ไปนะ เหมือนมูลาดอ้าว ยังไงฮะ สลิมสลิมอยากเปิด team fight อยู่นะ ขอเคลียร์ creep ก่อน เพราะว่าแล้วปัญหาของเพนก็คือไม่มีตัวเปิดนะ โอเค เดี๋ยวผมจะสร้างจังหวะให้นะ ถ้าเปิดได้ รอฮะ รอ กิวก็จะเข้าหรือเปล่า อืม โอ้ย ไม่ไหวฮะ ถอยเอาก่อน แอนติ อ้าว ลิง ปึ๊บปึ๊บ นิดเดียว แขวนเข้าไป เรียบร้อย ติดคีอืม โอเค รู้สึกว่าโบนี่ ถ้าจำชื่อไม่ผิดเมดของเราครับโบนี่ โบนี่หรือโบนี่อะไรนั่นแหละ เขาน่าจะเล่นซับแล้วนะ ออกของซับ สวยฮะจังหวะนี้ เทลนะคิวได้ อ้าว กาลีอยู่ข้างหลังนี้ก็เรียบร้อยครับ หาย ผมรู้สึกว่าป่าเราจะงอนแล้วนะ เออ ป่าเราเริ่มงอนแล้ว อ่า มันก็เป็นเรื่องธรรมดานะ เล่นใน solo rank ก็มีคนงอนธรรมดา โอเค ตอนนี้ มันก็เสียวเกมเพียงจริง อืม กดยอมแพ้อีกแล้ว ผมรู้เลยว่าใครกดนะ เพนกดแน่นอนนะ ป่าทีมเรา เออ ขอ solo Dark Slayer แล้วกัน แต่มันก็มีความเสี่ยงนะที่เขาจะมา นี่ได้ กลัวเหลือเกิน แต่ก็ต้องเอานะอยากปิดเกม นั่นไงฮะว่าแล้วฮะลิงเมา อืม ไม่ไม่น่าเปิดเลยฮะแต่ว่าก็อยากปิดเกมแล้วนะ ก็ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ ผิดพลาดเอามากๆเลยนะไปเปิด Dark Slayer อืม แต่มันก็น่าเปิดจริงๆอะนะ อยากปิดเกม เราก็ต้องมานั่งลำบากเคลียร์ creep อีก อืม
My vengeance will be
เอาอีกแล้วฮะสลิมบวกอีกแล้ว
complete.
เราก็ต้องไปช่วยนะ ไม่ช่วยไม่ได้ สวยนิดเดียวพลิกมา ปึ๊บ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 หายครับแบบนี้ จริงๆด้วยบอนนี่บอนนี่เล่นซับฮะ อืม มันก็ต้องแก้ตามหน้างานต่อไปนะ ก็เคลียร์ creep อะไรเสร็จแล้วค่อยมาสร้างลิงกันใหม่ โอเค ป่าทีมเราไปเลนล่างอยู่ อุ้ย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 เจอวุบคอง เอาหน่อยไหม เอาหน่อยไหม เออ ตายคู่กันไปเลย สวยฮะจังหวะนี้ แวน แวนมาเลนบนนะ โอเคฮะ ลองเลยฮะ ลองโซโล่ดูนะ ว่าจะไหวไหม ลอง solo queue ดู โอเค รอดักพุ่มฮะแวนมา skill สองปุ๊บ ตีธรรมดากด ulti ดักไว้ก่อนต่อด้วย skill หนึ่งปุ๊บปุ๊บปุ๊บเรียบร้อย อืม สวย เกือบไปเหมือนกันนะ เออ ถ้าไม่ได้ ulti นี่แย่เลยนะ เออ เอาเรื่องเอาเรื่องนะ ถ้าเล่นดีๆเอาของดีๆก็ solo queue กันง่ายหน่อย อืม สวยฮะเทลนะเทลนะก็เราก็เริ่มเกิดแล้ว ใจจริงก็อยากจะปิดเกมนะ แต่ว่ามันไม่มีแท้งตัวยืนนั่นก็นะค่อยๆเป็นค่อยไป ค่อยๆนวดไปนะ สกอร์ของเราก็ kill ไปเท่าไหร่ละสิบเอ็ดตายสองแล้วนะ assist ห้า อืม ได้เวลาดัน creep แล้ว ยังไงฮะกิลกอสเห็นเราไม่กล้าเข้าเลย อืม ก็จังหวะนี้ก็ขอให้ carry ตีป้อมแล้วนะ carry ไม่ตีป้อมถอยมาก่อน เจอ ulti ของกาลีนี้ต้องถอย ถอยมาก่อนนะ ulti ยังรัวอยู่ จะได้สองครั้งฮะ นั่นจะมีผลมาจากเออโดเรีย
The crimson flame shall light
อืม
Your team has destroyed a tower.
ก็ carry ไม่มาขอตีป้อมหน่อยไม่ได้ฮะกด ulti หนีมาก่อน อืม อ้าวแบบนี้ปึ๊บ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 อืมเกือบได้ฮะตีป้อมก่อนแล้วกัน อืมจังหวะนี้นะฮะ ถ้าปิดได้ก็ปิดเลยดีกว่านะ อ้าวจะไปไหนขอเก็บลิงหน่อยขอเก็บลิงหน่อยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อืมไม่ทันนะ เออก็นวดกันนิ่มๆไปนะแต่ว่านานหน่อยเพราะมันตึงจัดเลยนะ เออชนะก็เป็นของเราฮะ Victory ก็เอาแล้วนะเราก็ได้เพิ่มเป็นหนึ่งดาวนะเป็น Commander V นะ อืมกว่าจะขึ้นมาได้รู้สึกว่ามันตึงแปลกๆนะแรงนี้ เออ late game เราอยู่ที่ สิบเก้า เอ็ม พี ก็ได้แก่บอนนี่ อืมก็น่าจะได้นะเพราะว่าเล่นดีมากเลย เออมาดูสถิติของเราฮะ late game เราอยู่ที่ สิบจุดเก้า นะ kill ไปสิบเอ็ดตายสอง assist ไปหก อืมก็ถือว่า bug เลยแล้วนะ เออใครอยากลองเล่นก็รีบเล่นเลยนะนะเออเพราะว่าไม่รู้ว่า จี เอ็ม เขาจะแก้ตอนไหนนะ อ่าก็เอาละนะใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ